เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับ Tonisama นะผมกับเกม Home Sweet Home Online นะครับผม เป็นเกมที่ผมเล่นมานานมากๆแล้ว จนเลิกเล่นไปแล้วครับผมเพราะว่า นั่นนะเราว่ากันนั่นแหละ ทุกคนหลายๆคนก็จะรู้กันว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่แล้วนะครับผม ไม่ได้แข่งนะ ผมไม่ได้ลงแข่งนะ ทุกคนไว้ใจได้เลย ไม่เจอผมแน่ๆในทัวร์แข่งนะ สบายใจได้ ครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาเล่น grim นะหลังจากที่โดน nerf ไปนะฮะ หลายคนก็จะอาจจะบ่นว่าเอ้ย nerf แล้วไม่โหดเลยอะไรอย่างนี้ผมขอบอกอย่างนะตอนที่คุณเล่นตอนที่มันเข้ามาตอนแรกคุณคิดว่ามันโหดเหรอ ไม่มันไม่โหดเว้ยมันบ้ามันโกง มัน broken อ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะมันเป็นตัวที่แบบเหมือนทีมงานทำมาเพื่อ ลวกๆอ่ะ ตอนนั้นคือแบบเละเทะมากบอกเลย ผมเล่นแล้วแบบอะไรวะมาทำคอนเทนต์ดีกว่าแม่งแบบเกมแม่งพังมากตอนนั้น ตอนนี้ก็ nerf แล้วครับซึ่งตอนเนี้ยมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เกมมันควรจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่งั้นมันก็ broken แล้วแหละครับผม ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าผมจะมาเล่น grim ให้ดูนะครับว่า grim จริงๆแล้วมันควรจะเล่นยังไงนะอันดับแรกครับ ผมจะพาไปดู คำสาปครับแน่นอนครับผมใช้คำสาปเดิมครับ คำสาปคนคุกนะซึ่งตอนนี้ทุกคนก็จะได้ คนคุกที่เวลเต็มอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าทีมงานให้ฟรีมานะฮะสำหรับตัวละครเริ่มต้นเนาะคำสาปก็เช่นกันแน่นอนครับผมใช้ curse คนคุกครับ ส่วนทักษะที่ผมจะใช้นะฮะจะเป็น Poltergeist กับตีของตกนะครับ แต่หลายคนคงรู้นะครับว่า ไอ้3ตัวเนี้ยฮะ ตัวใครตัวมันนะหมายถึง skill perk อะตัวใครตัวมันนะครับอย่างเช่นถ้ากระต่ายนะฮะ ตีของตกไปแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นแกะแกะตีของตกต่อได้นะ cooldown มันแยกกันครับสำหรับ skill นะแต่ curse ควรรวมกันครับตามนี้นะฮะ ผมใช้เซตนี้นะครับหรือ ถ้าอันนี้คือพูดถึง 4-1 นะหรือเขาเรียกว่าโกงวิญญาณเนาะ จะใช้เซต perk นี้นะฮะ ส่วนถ้าเป็น 4-4 นะครับ กล้าดียังไงนะฮะดิ้นรนแล้วก็ Aftershock นะครับผม โอเคแต่ว่าเราจะกด 4-1 นะฮะตอนนี้ ฮ่าลงบันเออะ กระต่ายวิ่งไวนะครับใช้กระต่ายในการวิ่งไปก่อนนะครับ ส่วน น้องกระหล่ำนะผมเรียกน้องกระหล่ำนะ น้องกระหล่ำพังของไวนะครับ กระต่ายวิ่งไวนะครับ เราสามารถเล่นนี้ได้นะเล่นสุดเดิมได้นะแต่ต้องเป็น2ฮิตนะจะได้2ฮิตแทนนะ ถ้าจะได้สุดเดิม นี้ สองฮิตนะสองฮิต โชะหนึ่งที พังประตู ตีหนึ่งที เราจะวิ่งต่อนะจะวิ่งต่อ วางกระต่ายแถวนี้มีคนเปล่าแถวนี้มีคนเปล่าใครทำอะไรแถวนี้ เฮ้ยยาตกทำไงดี ต้องใช้ขวานนะ เอาขวานมากันไม่ให้เขาหยิบยานะ ออกไปเลยทีเดียว ตกตกข้างล่าง พลาดแล้วเนาะ ไม่เล่นแล้ว นี่ก็ไม่เล่นแล้ว อะไรวะ เข้ามาทำอะไรเนี่ยเข้ามาทำอะไรเนี่ย เกมแรก ไม่ค่อยได้ยกตัวอย่างอะไรเท่าไหร่แต่เกม2ดูหน่อยสิ กระต่ายวิ่งไวนะกระต่ายวิ่งไวนะ ใช้กระต่ายในการวิ่งเพื่อไล่หาคนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวนะ ถ้าเราจะพังของนะครับ แล้วก็กระต่ายต่อเราจะวิ่งนี่ต่อละเราจะวิ่งไล่แล้วไม่ได้พังของละ วางดักไว้ทางนี้ สวยดิ โป๊ะหนึ่งที สองที กระต่ายเราได้กระต่ายเราปิดจ็อบได้นะครับเนี่ย โอ้ยตกทำไงดี ไม่ต้องเล่า มุดเลยไม่สน เฮ้ยวิ่งก่อน ผมช้าไปหน่อยนึง กลับมาก่อน เปลี่ยนตัว สวยครับ ทูแท็บไปเลย เปลี่ยนเป็นกระต่ายต่อ เราก็ไม่รู้เรื่องหรอกมั้ง กวางผมไม่อยู่อะดิเลยต้องใช้แกะไปก่อน กระต่ายทำอะไร กระต่ายทำอะไร
Just get away from me.
ตายเลยเปล่าวะ เหมือนจะไม่นะ โอ้โห หลบสวนว่ะ เขาสวนว่ะ โดนไปหนึ่งที จะออกไปข้างนอก ไหนวะ นี่ไงเสียงอยู่ตรงนี้ไง อาโจ้ เฮ้ยได้ไงอ่ะ ประมาณนี้ครับ ครับก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับ3ตัว3เกลอกระต่ายกระหล่ำแล้วก็ไอ้กวางนะประมาณนี้ เล่นประมาณนี้ครับ ก็ไม่ต่างจากเดิมมากอาจจะแค่ ต้องดักต้องคิดเยอะหน่อยนะ ก็ประมาณนี้ ผมว่ามันก็ไม่ได้เล่นยากอะไร มันโกงตายไปมีตั้ง3ตัวนะ ผมว่าสนุกดี ปรับมาแบบนี้โอเคละ นะ ก็สำหรับวันนี้ tonisama ก็จบลงเพียงนี้ครับผม ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมกลับมาเล่นใหม่นะ ไปละสวัสดีครับ